ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ งาน Otopcity วันนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเปิดงานจำนวนมากเลยนะครับ และที่สำคัญมีการแสดงสวยงามมากบนเวที แต่ทีเนี้ยคนเยอะจนเราไม่สามารถเข้าไปถ่ายใกล้ๆให้ดูเห็นชัดได้นะ และที่สำคัญเขามีเสียงเพลงอาจจะติดลิขสิทธิ์ได้ แล้วก็เลยไม่ได้อัดเสียง และก็ไม่ได้เดินเข้าไปถ่ายใกล้ๆหรอกนะ เพราะว่าเขากันเอาไว้ให้ทนายกมาเปิดเองเลยวันนี้ ก็งาน Otopcity เนี่ยเขาจัดขึ้นที่ Impact เมืองทองธานีนะ อาคาร Challenger หนึ่งถึงสาม และเขามีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้านับวันนี้ก็เปิดมา สองสาม วันแล้ว วันนี้เข้าวันที่สามอ่ะนะ เขาเปิดตั้งแต่เวลา สิบ นาฬิกาจนกระทั่งถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาเลยนะ ที่สำคัญเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมีช่วงนาทีทอง คือช่วงเวลาเที่ยงถึงบ่ายโมง แล้วก็มีอีกทีหนึ่งช่วงห้าโมงเย็นถึงหกโมงนะ ก็ถ้าใครชอบของถูกของดีราคาถูก ก็มาในช่วงดังกล่าวได้เลยนะ สินค้าต่างๆเนี่ยเขาจะนำไปลด สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แต่บอกไว้ก่อนนะจะมีสินค้าบางชนิดที่ลดราคามากเลยนะ แต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ที่บูธตัวเองนะ เขาอยู่ด้านหลังฮอลเลย ก็เรียกได้ว่าตั้งแต่หลังเวทีไปเลยเนี่ย ยาวเลย บรรดาเหล่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็จะหาเวลาไปเดินช่วงนั้นเหมือนกัน และที่สำคัญมันราคาถูกจริงๆนะ เพราะว่าบรรดาเหล่าพ่อค้าแม่ค้าก็พยายามระบายของให้ได้มากที่สุดนั่นแหละ บางร้านขายในราคาทุน บางร้านก็เอากำไรนิดหน่อย ก็น่าสงสารนะ เพราะบางร้านก็ไม่ค่อยได้เปิดบิลลังกะว่าพรุ่งนี้จะเอาเมลอนไปร่วมสนุกกับเขาสักสองสามลูก
ก็
ก็ไม่รู้นะว่าจะได้หรือไม่ได้ ก็คอยไปดูเอานะ หลังฮอเลยนะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะ Impact เมืองทองธานี Challenger หนึ่งถึงสาม มีงาน Otopcity ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานนี้เขาเปิดตั้งแต่ สิบ นาฬิกาจนกระทั่งถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาเลยนะ ช่วงเสาร์ อาทิตย์หน้า
Wow, wow, wow. What an amazing show.
อย่าลืมอย่า พลาดนะ
OTOP Happy OTOP City twenty twenty-five.
พ่อค้าแม่ค้าไม่ขนกลับมาช่วยกันช็อปมาช่วยกันซื้อได้นะ